หยุนจือจือเบิกตากว้างอย่างแท้จริง คนพวกนี้คงจะบ้าไปแล้ว ก็แค่เพื่อที่จะมีลูกชาย ยากลากินเข้าไปได้ทุกอย่าง คำพูดอะไรก็กล้าเชื่อ ถ้าหวังช่วยจือท้องนี้เป็นเด็กผู้ชายจริง ๆ ก็ยังพอว่า ถ้าหากเป็นลูกสาวอีก คาดว่าคงจะเกลียดคนทั้งลานบ้านไปหมด อดีตผู้การกรมต้องมาเจอภรรยากับแม่แบบนี้ เฮอได้แต่พูดว่าโชคร้ายจริงๆ เรากลับกันเถอะ ถวนถวนกับหยวนหยวนยังรอเราอยู่ที่บ้านนะ ได้เลยสองสามีภรรยาเดินกลับไปด้วยกัน ไม่มีใครรีบร้อนพูดอะไร แต่ใครๆก็ดูออก ว่าอารมณ์ของทั้งคู่ค่อนข้างหนักอึ้ง โดยเฉพาะหลังจากที่ได้รู้เรื่องพวกนั้น ในใจก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี ที่รักรอให้ผมจัดการเรื่องในมือให้เสร็จก่อน ผมจะลางาน เรากลับบ้านเกิดไปจัดการเรื่องนี้กัน ฉินสืออวีพูด หยุนจือจือหันไปมองเขา คุณรู้ไหม วันแต่งงานของหยุนหวานหลงกับเฮ่อหมิงหยวนกำหนดไว้วันไหน ฉินสืออวีชะงักไปครู่หนึ่ง ไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเธอถึงถามเรื่องนี้ ผมจะไปสืบดู ฉินสืออวีไม่รู้จริง ๆ แม้ว่าฉินสืออวีจะสงสัย แต่หยุนจือจืออยากรู้เขาก็ไม่ได้ห้าม เธออาจจะมีความคิดของตัวเอง หยุนจือจือมองไปที่ฉินสืออวีอีกครั้ง ในใจคุณคิดยังไง ผมยังตรวจสอบประวัติของตัวเองอยู่ ถ้าหากเป็นลูกของพวกเขาจริง ๆ กลับไปครั้งนี้ผมก็อยากจะแยกบ้านกับพวกเขา แล้วก็เอาเงินที่ส่งกลับไปหลายปีมานี้คืนมา เงินพวกนั้นเป็นของคุณกับลูก สิ่งที่เราควรจะได้ต้องเอาคืนมาให้หมด ฉินสืออวีพูดตามความจริง ถ้าพวกเขาเอาสิ่งที่ผมทุ่มเทให้ไปเป็นเรื่องสมควร อย่าหาว่าผมไม่เกรงใจแล้วกัน เมื่อก่อนเขาคิดอย่างใสซื่อว่า ตราบใดที่เงินที่ตัวเองส่งให้มีมากขึ้นเรื่อยๆ ตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ พ่อแม่ก็จะเห็นความสามารถของเขา ยอมรับในความสามารถของเขา บางทีอาจจะรักเขามากขึ้น แต่ตอนนี้พอลองคิดดู พวกเขาเอาแต่เสพสุขจากสิ่งที่ผมทุ่มเทให้อย่างน่าไม่อาย รับการทุ่มเทของเขา แม้แต่คำพูดดีๆที่พูดออกมา ก็เป็นเพียงเพราะอยากได้เงินจากเขาเพิ่มเท่านั้น ตอนนี้มาลองคิดดู ช่างน่าสมเพชสิ้นดี ถ้าพวกเขาไม่ให้ล่ะ หยุนจือจือถาม ดูออกเลยว่าผู้ชายคนนี้ถูกพ่อแม่ตัวเองทำร้ายจิตใจอย่างหนัก ไม่อย่างนั้นตอนนี้ฉินซืออวิคงไม่ทำหน้าตาแบบนี้ ฉินซืออวิสูดหายใจเข้าลึกๆไม่ให้เหรอ ผมมีวิธีทำให้พวกเขายอมให้เอง หยุนจือจือไม่ได้ถามต่อ เธอเห็นด้วยกับคำพูดของฉินซืออวิมาก เพราะเงินนั่นเป็นของเธอกับลูกๆ ไม่ต้องให้พวกเนรคุณตระกูลฉินได้ไปฟรีๆ หลังจากได้เห็นข้อมูลที่สืบมา หยุนจือจือก็รู้สึกสงสารฉินซืออวีขึ้นมาหน่อยๆ การที่ตระกูลฉินกลายเป็นครอบครัวที่ดีที่สุดในหมู่บ้านตระกูลหยุนได้ หลายปีมานี้เป็นเพราะความพยายามของฉินซืออวีล้วนๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาตระกูลฉินจะมีชีวิตที่ดีได้อย่างไร แต่ผลลัพธ์ละเลี้ยงดูแต่พวกเนรคุณ ใจร้ายมาก ถ้าหากไม่ได้เจอเรื่องมากมายขนาดนี้ ฉินซืออวีก็คงจะยังเป็นเหมือนเมื่อก่อน ส่งเงินส่งธนาณัติกลับบ้านทุกเดือนไม่เคยขาด สองสามีภรรยากลับมาถึงบ้าน ก็เห็นหลิวชุนเถายืนอยู่ในลานบ้าน ช่วยพวกเขาดูลูกสองคนอยู่ พี่ชุนเถารบกวนพี่จริงๆ หยุนจือจือพูดอย่างขอบคุณ หลิวชุนเถามองค้อนเธอ เฮ้ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่ต้องพูดถึงหรอก ฉันได้ยินว่าเทียนิวเจ็บหนัก ไม่เป็นอะไรใช่ไหมเทียนิวปีนี้เพิ่งจะ6 ขวบเอง อายุเท่ากับเสี่ยวมาน หลิวชุนเถาย่อมไม่อยากให้เด็กคนนั้นเป็นอะไรไป ไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านไหนเธอก็สงสาร ไม่เป็นไรแล้วเลือดหยุดแล้ว ส่งไปทำแผลที่โรงพยาบาลเขตทหารแล้วหยุนจือจือพูดหลิวชุนเถาพยักหน้าก็ไม่ได้ถามอะไรต่อเดิมทีเธอก็อยากจะไปดูเถี่ยหนิวเหมือนกันแต่ยาที่ต้มให้เสี่ยวหมานในครัวทิ้งไว้คนเดียวนานเกินไปไม่ได้เธอเลยไม่ได้ไปอีกอย่างเรื่องในวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าเธอไม่ไปดูคนในลานบ้านก็จะเอาไปนินทาเธอเลยต้มยาไปพลางๆแล้วก็ช่วยหยุนจือจือดูลูกไปพลางๆทวนทวนกับหยวนหยวนสนิทกับหลิวชุนเถาแล้วพวกเขาติดเธอมากหลังจากหยุนจือจือคุยกับหลิวชุนเถาไม่กี่คำก็กลับบ้านพร้อมกับฉินสืออวีเด็กสองคนเห็นพวกเขากลับมาก็ดีใจกันยกใหญ่แต่พอเห็นเจ้าตัวเล็กอีกครั้งทำตัวเองมอมแมมไปหมดหยุนจือจือก็ทั้งขำทั้งอยากจะร้องไห้ในใจหยุนจือจือก็รู้สึกจนใจอยู่บ้างสองวันนี้เจ้าตัวเล็กสองคนถวนถวนกับหยวนหยวนติดเล่นดินโคลนทั้งวันก็เอาแต่ใช้ดินปั้นตุ๊กตาต่างๆนานาแถมยังปั้นออกมาได้ดูดีทีเดียวหยุนจือจือเห็นแล้วในใจนี่เรียกว่าจนปัญญาจริงๆแต่ก็ไม่อยากขัดจังหวะความสนุกของเด็กๆดูเหมือนว่าเธอต้องหาเวลาเข้าไปในเมืองไปหาซื้อทรายมหัศจรรย์กลับมาแล้วก็จัดโต๊ะไม้เล็กๆให้พวกเขาให้เด็กๆได้เล่นอย่างเต็มที่ทรายมหัศจรรย์น่านะนุ่มไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่ติดมือที่สำคัญคือปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้เด็กๆชอบกันมากตอนเย็นอยากกินอะไรฉินสืออวิถามหยุนจือจือตอนกลางวันยังมีกับข้าวเหลืออยู่ซาลาเปาไส้เนื้อนึ่งเมื่อเช้าก็ยังอยู่คุณไปต้มน้ำอาบให้เจ้าตัวเล็กสองคนนี้ก่อนตอนเย็นก็กินซาลาเปาไส้เนื้อเราทำเมื่อเช้ากันเถอะแม้อากาศจะหนาวแต่เก็บไว้นานก็ไม่ดีหยุนจือจือพูดกับข้าวตอนกลางวันแค่อุ่นก็พอต้องรีบจัดการให้หมด ฉันไม่ชอบกินของค้างคืนได้เลยฉินสืออวิรับคำแล้วก็เข้าครัวไปจัดการหยุนจือจือมองลูกทั้งสองอย่างจนใจแต่เธอไม่โทษพวกเขาเด็กๆตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่กำลังสำรวจโลกทวนทวนกับหยวนหยวนลำบากมาตั้งแต่เล็กจนโตตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นหน่อยแล้วเธอก็ไม่อยากจะเข้มงวดเกินไปไม่ให้พวกเขาทำโน่นทำนี่เด็กๆก็ต้องปล่อยให้พวกเขาได้ปลดปล่อยสัญชาตญาณอย่างเต็มที่อยากทำอะไรก็ทำอย่าคอยแต่จะควบคุมพวกเขาให้พวกเขาเล่นอย่างสนุกสนานถึงจะเล่นจนตัวมอมแมมไปหมดอาบน้ำก็จบแล้วเธอน่ามีมิติส่วนตัวอยู่นะในมิติยังมีเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าด้วยอาศัยจังหวะที่ไม่มีใครสนใจเธอก็โยนเสื้อผ้าเข้าไปในมิติซักให้สะอาดแล้วก็อบให้แห้งทุกคนต่างก็มีเรื่องของตัวเองให้ยุ่งคงไม่มีใครมาคอยจ้องทุกวันว่าบ้านไหนซักผ้าหรือยังเธอก็จะเอาเสื้อผ้าไปตากข้างนอกบ้างเป็นครั้งคราวแค่อย่าให้ไม่มีเสื้อผ้าตากเลยก็พอตอนนี้เป็นฤดูหนาวเสื้อผ้าแห้งยากใครจะไปรู้ว่าเธอซักเมื่อไหร่ไม่ได้ซักเมื่อไหร่ทางด้านฉินสืออวีต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วเขาถือถังน้ำเดินเข้าบ้านแล้วพูดว่าคุณอาบให้หยวนหยวนก่อนเดี๋ยวผมจัดการเสร็จแล้วจะมาอาบให้ถวนถวนได้เลยหยุนจือจือรับคำแล้วก็พาหยวนหยวนไปอาบน้ำฉินสืออวีปรับอุณหภูมิน้ำไว้แล้วเทน้ำลงในอ่างหยวนหยวนนั่งลงไปอุณหภูมิน้ำกำลังพอดีถ้าทำเร็วๆก็จะไม่รู้สึกหนาวถ้าหนาวกว่านี้อีกหน่อยจุดไฟถ่านข้างๆก็จะอุ่นขึ้นหยุนจือจือคิดในใจถ้าพาเด็กเข้าไปอาบน้ำในมิติได้ก็คงจะดีข้างในนั้นอุณหภูมิเหมาะสมที่สุดแต่เธอไม่รู้ว่ามิติในตอนนี้จะตั้งค่าได้ไหมถ้าหากตั้งค่าได้นอกจากตัวเธอใครก็ตามที่เธอพาเข้ามาในมิติจะไม่สามารถพาคนอื่นเข้ามาได้อีกเรื่องของมิตินะแม่คะ หยวนหยวนเห็นหยุนจือจือกำลังเหม่อก็เลยดึงแขนเสื้อของเธอ อะไรไปหยุนจือจือชะงักไปครู่หนึ่ง มองหยวนหยวนอย่างสงสัย หยวนหยวนกระพริบตา แล้วถามว่าแม่จะหย่ากับพ่อไหมคะ แม้หยวนหยวนจะยังเล็กแต่ก็รู้ว่าการหย่าคืออะไร พี่เสี่ยวหูในหมู่บ้านเคยบอกว่า พ่อแม่ของเถี่ยตั้นหย่ากันแล้ว พ่อแม่หย่ากันก็คือแม่ไม่ต้องการพวกเขาแล้ว แม้หยวนหยวนกับถวนถวนจะยังเล็กแต่ตอนกลางวันได้ไปที่ห้องทำงานของผู้ตรวจการ ก็รู้ว่าพ่อกับแม่กำลังพูดถึงคุณปู่ คุณย่าคุณตาและคุณยาย พวกเขาคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นคนไม่ดี พ่อแม่จะหย่ากันเพราะพวกเขาเหรอ ความคิดของเด็กนั้นเรียบง่าย ในหมู่บ้านมีคนพ่อแม่หย่ากันแล้วแม่ก็จากไป ในสายตาของพวกเขา พ่อแม่หย่ากันก็คือแม่ไม่ต้องการพวกเขาแล้ว หยุนจือจือชะงักไปครู่หนึ่ง ไม่คิดว่าหยวนหยวนจะถามเรื่องนี้ เธอตระหนักได้อีกครั้ง อย่าเห็นว่าเด็กยังเล็ก จริง ๆ แล้วเข้าใจทุกอย่าง แม่จะไม่เอาหนูกับพี่ชายแล้วใช่ไหมคะ พ่อแม่ของเถี่ยตั้นหย่ากัน แม่ของเขาก็ไม่ต้องการเขาแล้ว หยวนหยวนพูดไป ขอบตาก็แดงก่ำ ดูน่าสงสารเป็นพิเศษ หยุนจือจือถอนหายใจ หยิบผ้าขนหนูขึ้นมาเช็ดหน้าให้หยวนหยวน และพูดอย่างอ่อนโยนว่าลูกรัก แม่ต้องอธิบายให้หนูเข้าใจ พ่อแม่หย่ากันไม่ได้หมายความว่าแม่จะไม่ต้องการลูกแล้ว พวกเขาถึงจะอยู่ด้วยกัน แต่ก็ไม่มีความสุข ก็เลยแยกทางกัน แต่พวกเขาก็ยังรักลูกของตัวเองมาก แต่หยวนหยวนกลับส่ายหน้า บอกว่าแม่ของเถี่ยตั้นไม่กลับมาอีกแล้ว หยุนจือจือชะงักไปครู่หนึ่ง คิดในใจว่าสมัยนี้บางคนหย่าแล้วก็แต่งงานใหม่ พอแต่งงานไปครอบครัวของสามีคนที่สองก็จะจับตาดูฝ่ายหญิง ไม่ให้เอาเงินไปช่วยลูกของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาก็อาจจะไม่ไปหาลูกของตัวเองอีก แต่หยุนจือจือก็รู้ว่าการใช้แนวคิดสมัยใหม่ไปอธิบายเรื่องนี้กับเด็กมันไม่ค่อยเหมาะสม เธอจึงกอดหยวนหยวนที่อาบน้ำเสร็จแล้ว และพูดเบาๆว่าลูกรัก พ่อกับแม่จะไม่หย่ากัน นั่นเป็นเรื่องของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แม่จะรักหนูกับพี่ชายตลอดไป จะไม่จากพวกหนูไปไหน หยวนหยวนเงยหน้ามองหยุนจือจือแล้วถามว่าจริงเหรอคะแม่ หยุนจือจือยิ้มแล้วพยักหน้าแน่นอนว่าจริงสิ ไม่เชื่อหนูลองถามพ่อดู หนูเชื่อแม่ค่ะ บนใบหน้าเล็กๆของหยวนหยวนปรากฏรอยยิ้ม กอดหยุนจือจือและซบอยู่ในอ้อมแขนของเธอ หยุนจือจือลูบหัวของเจ้าตัวเล็กช่วยเธอแต่งตัว เพราะว่าฉินสืออวีอยู่บ้าน เธอก็เลยไม่ได้ใช้ฟังก์ชันในมิติซักผ้า อาบน้ำแล้วเล่นดินโคลนอีกไม่ได้แล้วนะ หยุนจือจือพูดแม่คะ หนูหิวแล้วอยากกินข้าว หยวนหยวนเล่นนานเกินไปจนท้องหิว รอพี่ชายอาบน้ำเสร็จก่อนนะ เราค่อยกินข้าวกัน หยุนจือจือพูดพลางเดินไปที่ครัวเพื่อสลับเวรกับฉินสืออวี กับข้าวอุ่นหน่อยก็กินได้แล้ว ฉินสืออวีพูด หยุนจือจือพยักหน้า ฉินสืออวีก็พาถวนถวนไปอาบน้ำ ถวนถวนเล่นจนตัวเต็มไปด้วยโคลน ฉินสืออวีถือเสื้อผ้าพาเขาไปโรงอาบน้ำ นี่เป็นครั้งแรกที่ถวนถวนไปโรงอาบน้ำ เขารู้สึกว่าทุกอย่างแปลกใหม่ไปหมด ก่อนหน้านี้ฉินสืออวีวิ่งจนเหงื่อท่วมหัว ตอนอาบน้ำให้ถวนถวนเขาก็เลยอาบไปด้วยเลย ฉินสืออวีคิดที่บ้านกำลังรอทานข้าวด้วยกันอยู่ ก็เลยไม่ได้ซักผ้าในโรงอาบน้ำ ตั้งใจว่ากินข้าวเสร็จแล้วค่อยซัก พ่อครับพ่อจะหย่ากับแม่เหรอครับ ตอนนั้นเอง ถวนถวนก็ถามคำถามเดียวกับหยวนหยวน เห็นได้ชัดว่าสองพี่น้องต้องปรึกษากันมาก่อน ตอนแรกฉินสืออวีก็ชะงักไป แล้วก็ย่อตัวลง มองถวนถวนด้วยสายตาแน่วแน่ แล้วพูดว่าพ่อจะไม่หย่ากับแม่ ถวนถวน3 ปีนี้พ่อดูแลแม่ได้ไม่ดี ตอนพวกเจ้าเกิดก็ไม่ได้อยู่ข้างๆ ทำให้พวกเจ้าต้องลำบากมามาก ทั้งหมดเป็นความผิดของพ่อเอง แต่ต่อไปนี้พ่อจะดูแลพวกเจ้ากับแม่ให้ดี จะไม่มีวันยอมให้พวกเจ้าต้องเสียใจอีกแม้แต่น้อย เจ้าเชื่อพ่อได้ไหม หลังจากได้อยู่กับลูกๆมานานขนาดนี้ ชินซืออวีพบว่าเด็กสองคนนี้รู้ความมากเป็นพิเศษ และยังติดหยุนจือจือมากเป็นพิเศษ แม้ว่าถวนถวนจะอายุแค่2 ขวบ แต่ก็รู้ความกว่าเด็กในวัยเดียวกันมาก อาจจะเป็นเพราะพวกเขาเจออะไรมามากที่หมู่บ้าน หรืออาจจะมีคนจงใจพูดอะไรบางอย่างกับเด็กๆ พวกเขาถึงได้ถามขึ้นมาอย่างกระทันหัน จริงเหรอครับถวนถวนถามอย่างไม่แน่ใจ จริงสิ สายตาของชินซืออวิงแน่วแน่มากขึ้น ถวนถวนถึงได้ยิ้มออกมาทิศนี้เขากินอิ่มนอนหลับ ใบหน้ามีน้ำมีนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดูไม่ผอมแห้งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ชินซืออวีรู้สึกว่ายังต้องหาของอร่อยๆมาบำรุงลูกอีกเยอะๆ พูดพลางยื่นมือไปอุ้มถวนถวนขึ้นมา ให้เขาขี่คอตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกที่ถวนถวนได้ขี่คอพ่อ ในแววตาเต็มไปด้วยความดีใจ แม้ว่าเขาจะไม่โห่ร้องดีใจเหมือนหยวนหยวน แต่ชินซืออวีมองดูเท้าเล็กๆที่แกว่งไปมาเบาๆของเขา ก็สัมผัสได้ถึงความสุขของลูก ตอนนั้นเองเจ้าเจินจูก็ยืนอยู่ข้างกำแพงลานบ้าน มองหยุนจือจือแล้วพูดอย่างได้ใจว่า หึบางคนจะดีใจอะไรกันนักหนาทุกวัน ผู้กองฉินก็ไม่เอาเธออยู่ดีไม่ใช่เหรอ เดิมทีเธอคิดว่าฉินซืออวีหลงรักหยุนจือจือนักหนา คำหวานที่ฉินซืออวีเคยพูดกับเธอก่อนหน้านี้ทำให้เจ้าเจินจูเสียใจไปนาน เธอคิดยังไงก็คิดไม่ตกว่าฉินซืออวีไปชอบผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดาอย่างหยุนจือจือได้ยังไง ผู้หญิงที่ดูธรรมดา ผลคือวันนี้พอหลี่เจี้ยนหมินกลับมา ก็นำข่าวดีมาให้เธอ ข่าวดีอะไรน่าเหรอชินซืออวีจะหย่ากับหยุนจือจือแล้ว